Oh, I just wanna make you happier もう笑ってほしい。
สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกับ SM Variety อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เป็นเทปพิเศษนะคะ มาเจอผู้ปกครองที่แบบเหมือนพาน้องเน็ตไอดอลน่ะที่เล่น TikTok อะไรเงี้ยค่ะ แล้วมียอดเยอะมาก ยอดเกือบ 200,000แล้วเราก็เลยขอมาสัมภาษณ์คุณแม่นะคะ มา insight ว่าเฮ้ยทำยังไงอ่ะให้มียอด TikTok เยอะขนาดนี้แล้วผู้ปกครองคิดยังไงบ้างในการที่ลูกแบบว่าเล่นโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปพบกับคุณแม่กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็สบายๆนะคะ เพราะว่าเราก็มานั่งรอน้องเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ มานั่งรอตั้งแต่เช้าแล้วน้องมาถ่ายงาน
ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ คุณแม่
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ คุณแม่ให้คุณแม่แนะนำตัวก่อนดีกว่า
ค่ะชื่อดรสาริสานะคะหรือว่าเรียกคุณแม่เฟิร์นก็ได้นะคะ
เดี๋ยวต้องถามก่อนน้องอายุเท่าไหร่คะ
น้องตอนนี้อายุ22 ค่ะ
อุ้ยอายุ22เองเนาะแต่ว่าเหมือ่นเอาง่ายๆว่าเหมือนเรียนจบมาแล้วทำงานที่บ้านได้เลยใช่ไหมคะ
ใช <laughs> ใช่ใช่ค่ะจริงๆน้องเรียนเพิ่งจะเรียนจบปีนี้นะคะแล้วก็กำลังรอที่จะกำลังจะต่อโทก็เลยใช้เวลาว่างในการเหมือนทำงานไปด้วยนะคะ
ขอ insight นิดนึงก่อนหน้าคุณแม่บอกว่าน้องแบบ เขาเรียนคณะที่ค่อนข้างจะเครียดเหมือนเป็นแนวไปทางแพทย์อะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
พอดีน้องเรียน วิทยาลัยแพทย์แผนตะวันออกนะคะแล้วการเรียนของเขาว่าหนักมากเขาก็เลยกลายเป็นคนที่เรียนอย่างเดียว นะคะไม่ค่อยที่จะ มีเพื่อนฝูงอะไรเยอะมากมากมายมีเพื่อนอยู่ที่สนิทอยู่แค่คนเดียวประมาณนั้นนะคะ
อันนี้คือน้องยอดฟอร์ใน TikTok อยู่ที่ ประมาณเกือบ200,000เนาะ
ค่ะค่ะ
แล้วตอนแรกเนี่ยที่น้องเล่นเนี่ยน้องใช้เวลาเล่นนานแค่ไหนคะตั้งแต่แรกเลย
ตอนก็ประมาณสัก6 เดือนที่ผ่านมาพอดีพี่ชายก็ชอบสะสมโมเดล น้องก็เลยถ่ายโมเดลอะนะคะแล้วก็ลงไปใน
ค่ะ
TikTok ก็ปรากฏว่า มีเด็กๆอะค่ะทักมาขอรีวิวตัวนั้นตัวนี้ยอดก็เลยเพิ่มขึ้นมาประมาณ6 เดือนเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาวันประมาณสัก5,000
อุ้ยเยอะมากนะคะเยอะมากน้องถ่ายโมเดลเพราะว่าเหมือนกับเป็นของพี่ชายใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ก็ ค่ะ ใช่
แล้วพอส่วนตัวน้องเองน้องถ่ายประมาณไหนบ้างคะคลิป
ใช่ค่ะ พอดีที่บ้านเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะคะ <laughs> น้องน้องก็เลยถ่ายพวก กิจวัตรประจำวันทั่วไปนะคะพวก เลี้ยงน้องหมายังไงเลี้ยงน้องแมวยังไงถ่ายบริเวณบ้านถ่าย เล่นไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นเหมือนกับว่าจะมีพวก สินค้าต่างๆอะค่ะแล้วก็ทักมาให้น้องช่วยรีวิวอะไรให้เนี่ยค่ะ จริงๆตอนแรกคุณแม่ก็ไม่ได้ ไม่ได้เข้าใจนะคะด้วยความคนละวัยกันนะคะก็ไม่ทราบว่า TikTok นี่เป็นมายังไงนะพอเขาได้มาทำงานใน TikTok อะทำให้เขา มีมนุษยสัมพันธ์มากขึ้นนะคะมีสามารถที่จะ มีความมั่นใจ ในตัวเองมากขึ้นในการพูดกับ ในการไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยนะคะในการที่จะตอบปัญหาต่างๆพี่ว่า สามารถที่ทำให้เด็กที่จับทาง TikTok ในทางที่ดีนะคะ เอามาทำให้ ชีวิตของเขานะคะสามารถที่จะพัฒนาไปในทางที่ดีได้นะคะ
เหมือนกับว่าเปิดมุมมองทัศนคติให้เห็นความสามารถของตัวเองในด้าน่อื่นๆมากขึ้นเนาะ
ใช ใช่ใช่ค่ะสิ่งที่ดีเลยที่ได้มาจาก TikTok ก็คือ เขาสามารถที่จะสร้างสรรค์ชิ้นงานในแต่ละวันที่มีสินค้ารีวิวใช่ไหมคะเหมือนวันหนึ่ง3ตัว4ตัวแน่นอนชิ้นงานมันต้องต่างกันมาสินค้า4ตัวสบู่หมดเลยแล้วเขาจะทำยังไงให้แต่ละตัวเนี่ย รีวิว ออกมาแล้วมันไม่ซ้ำกัน นั่นเป็นการที่เขาคิดไอเดียคิดคอนเซ็ปต์คิดวิธีการเหมือนเราสร้างหนัง4เรื่องอะใช่ไหมคะสร้างละครสั้นๆขึ้นมา4เรื่องแต่ว่าทำเองคนเดียว พอเราคิดอย่างเงี้ยทุกวันนะคะทำทุกวันเนี่ยมันก็จะทำให้เขาอะพัฒนา ทั้งสมองทั้งอะไรเนี่ยค่ะพัฒนาได้ค่อนข้างเยอะทีเดียว
ให้คุณแม่ฝากถึงแบบเด็กๆตั้งแต่ตัวเล็กตัวน้อยเลย5 ขวบจนถึง
ค่ะ
โตเลยค่ะที่แบบอาจจะเล่นโซเชียลอยู่ตอนนี้อยากจะฝากยังไงบ้างคะหรือว่ามีข้อแนะนำไหมว่า เอ๊ะแบบทำยังไงให้เป็นเหมือนพี่สแตมได้บ้างเนี่ย
<laughs> ตั้งแต่อนุบาลก็น่าจะเล่นเป็นแล้วมั้ง นะคะ ถ้าเราเล่นนะคะอยากให้รู้ว่าในสิ่งที่เราโพสต์ไป นะคะในสิ่งที่เราโพสต์หรือว่าในสิ่งที่เราลงไปในโซเชียลเนี่ย มันคือตัวเรานะ คะมันคือตัวตนเรานะถ้าเราลงไป ในสิ่งที่ไม่ดี มันก็จะกระจายไปทั่วเลยนะคะมันจะไปทั่วโลกเลยนะคะแต่ถ้าเราลงไปในสิ่งที่ดีนะคะอย่างพี่สแตมเนี่ยสิ่งที่ คุณแม่เห็นก็คือจะมีน้องๆจะมีเด็กๆอ่ะจะมาคอมเมนต์ว่า จะชอบที่พี่พูดเพราะ จะชอบเสียงพี่ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ติดตัวของพี่สแตมไปว่าอ๋อถ้าเจอเด็กผู้หญิงคนเนี้ยเจอพี่คนเนี้ยพี่ก็พูดเพราะนะ ไหมคะดังนั้น เล่นทุกอย่างอะค่ะที่เราเล่นเล่นได้หมดเลยนะคะเล่นโซเชียลเล่นเกมเล่นอะไรเล่นได้หมดเลยแต่ว่าสิ่งสำคัญที่อยากจะฝากไว้ก็คือ บอกตัวเองว่าทำอะไรก็ได้ ให้เป็นประโยชน์สำหรับเราที่สุดนะคะทำแล้วเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราที่สุดเล่น TikTok ก็เล่นแล้วเป็นประโยชน์สำหรับตัวเองที่สุด แล้วก็สำคัญก็คือไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะ ก็ฝากไว้นะคะว่าเล่นอย่างมีคุณภาพแล้วกันนะคะ
โอเคค่ะแล้วคุณแม่เต้น
ค่ะ
TikTok ได้เหมือน <laughs> เหมือนน้องไหมคะ อยากให้คุณแม่แบบลอง cover ให้ดูสักเพลงได้ไหมคะเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะ
Oh, I just wanna make you happier もう笑ってほしい。忘れちゃった笑顔も大丈夫、ちゃんと取り戻して。